ขอยกตัวอย่างเคสแฟนของทรายเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคนใกล้ตัวแล้วก็คือเราเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะคือเขามีอาการที่ทานคือเป็นคนที่หายใจไม่ค่อยได้นะคะตอนหัวรุ่งไม่เคยนอนถึงเช้าเลยนะคะหายใจไม่ได้นะคะแล้วคือทรายคิดว่าถ้าไม่เจอบ้านนพเก้าหรือไม่เจอสมุนไพรตัวนี้นะคะเขาคงสงสัยต้องแบบไปพ่นยาแน่ๆเลยนะคะกับอาการที่เขาเป็นหนักนะคะทรายก็เลยดีนะคะที่มาเจอตัวนี้ก่อนนะคะทรายให้เขาดื่มค่ะทุกคนทรายให้เขาดื่มทุกวันนะคะดื่มต่อเนื่องคือเช้าแล้วก็ขอนอนนะก่อนหน้านี้นะก่อนที่ยังไม่หายนะคะดื่มเช้าแล้วก็ขอนอนตลอดเลยนะคะแล้วก็ อาการนะคะดีขึ้นนะคะแต่ก่อนที่อาการดีขึ้นเขามีการกระทุ้งโรคค่ะทุกคนนะคะหลายคนในบ้านจะรู้อยู่ว่าอาการกระทุ้งโรคเป็นยังไงนะคะคือแต่ละคนอาการกระทุ้งโรคจะไม่เหมือนกันนะคะอาการจะไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่แฟนทรายอาการกระทุ้งโรคของเขาคือหน้าบวมนะคะตัวบวมนะคะตอนแรกก็ตกใจนะคะแต่ดีที่ทรายมีความรู้ไงนะคะเราขายสินค้าเราต้องรู้ถึงข้อมูลมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะใครทานเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราต้องมีข้อมูลที่จะแนะนำลูกค้านะคะแล้วแฟนทรายเป็นคนที่ตัวบวมนะหน้าบวมอย่างเงี้ยนะคะแล้วทรายก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะนะดื่มต่อไปนะคะคนที่เป็นอาการนี้นะคะเกิดจากคุณนะคะทานยาเคมีมาเยอะนะคะยาแก้แพ้มาเยอะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแฟนทรายจะต้องติดพกยาตลอดเวลานะคะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะเพราะเป็นภูมิแพ้แล้วเขาเป็นภูมิแพ้เหมือนกับเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับผื่นแดงตรงหน้าด้วยอ่ะเหมือนโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยจะขึ้นแดงตรงหน้าแบบเนี้ยนะเหมือนกับเขาว่าเป็นปีกผีเสื้อทุกคนนะคะมันก็เกี่ยวกับเลือดเหมือนกันนะคะคือคนที่เป็นภูมิแพ้จะเป็นมีอาการหลายอย่างนะคะแล้วคนเหล่านี้จะรู้สึกว่าโดนอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลยนะคะจะขึ้นแพ้หรือบางคนแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเลอย่างเงี้ยนะคะมันเกี่ยวกันมันเหมือนกันนะคะแต่แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีอาการแบบไหนนะคะทุกคน นะคะแฟนทรายคือเขาจะเป็นผื่นแดงตรงนี้ด้วยนะคะแล้วข้อแพ้คือหายใจนอนไม่เคยถึงเช้าเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกหายใจไม่ได้นะคะแล้วก็ตอนแรกที่ให้ดื่มอย่างที่บอกนะคะคือดื่มเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าก่อนนอนนั่นแหละนะคะดื่มติดต่อกันนะคะแล้วอาการที่กระทุ้งออกมานะประมาณ1อาทิตย์หนึ่งหรือครึ่งเดือนได้นะคะทุกคนครึ่งเดือนได้อะค่ะนะคะเขาก็หน้าบวมตัวบวมนะคะก็คือเกิดจากอะไรนะคะคือแสดงว่าคุณอะใช้ยาเคมีมาเยอะนะคะในการที่ดูแลตัวเองนะคะในการที่รักษาตัวเองนะคะก่อนหน้านี้นะคะพอมาเจอสมุนไพรนะคะมาเจอสมุนไพรที่เป็นพืชนะคะเป็นพืชอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไปทำงานไปปรับนะคะไปปรับค่าเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่ในร่างกายของคุณขับสารพิษต่างๆออกมานะคะก็เลยมันมีปฏิกิริยานะคะที่จะทำให้เรากระทุ้งออกมานะคะกระทุ้งพิษออกมานะคะไม่ว่าบางคนอาจจะปวดหัวบางคนอาจจะปวดเอวบางคนอาจจะปวดข้อนะคะในช่วงแรกนะคะแต่ไม่ได้เป็นเหมือนทุกคนนะทุกคนไม่ได้100คนแล้วเป็นทั้งร้อยนะคะไม่ใช่นะคะมันก็แล้วแต่คนนะคะว่ามีอาการกระทุ้งไหมนะคะแต่สำหรับตัวทรายคือไม่มีนะคะทรายก็ทานนะคะแต่ทรายไม่มีนะคะแล้วก็แฟนทรายนะคะตัวบวมอย่างที่บอกนะคะคือเกิดจากเขาทานยาเคมีมาเยอะมากจริงๆทุกคนนะคะแล้วเขาทานไปนะคะประมาณ คือเขาจะดูอาการของเขาเองเหมือนกันว่ารู้สึกว่าไม่จามนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจามเลยนะคะรู้สึกว่าน้ำมูกไม่ค่อยไหลนะอย่างเงี้ยค่ะนะคะรู้สึกแบบว่าคือเวลาคนตื่นเช้ามาภูมิแพ้บางทีหูอ่ะมันจะรู้สึกแบบอื้อมากนะคะหูเหมือนกับเวลาเรานั่งเครื่องบินอะทุกคนนึกออกไหมนะคะมันรู้สึกอย่างนั้นอะนะตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็มีน้ำมูกนะคะแล้วก็จามตลอดอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เราเสียบุคลิกภาพเหมือนกันนะคะเวลาเราไปเจอใครอย่างเงี้ยนะคะคือนั่งน้ำมูกไหลตลอด นะคะและตอนนี้อ่ะแฟนทรายหายแล้วนะทรายพูดรวบรัดนะคะว่าหายแล้วนะคะหายขาดเลยค่ะไม่ทานยาเคมีอีกเลยนะคะแล้วก็ทานสมุนไพรนพเก้ามาตลอดนะคะมาตลอดเลยนะคะเนี่ยทรายก็เลยอยากบอกทุกคนว่ามันดีขึ้น